จูออนผีสาวผมยาวจากญี่ปุ่น สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวสยองขวัญ จากตำนานและภาพยนตร์ทั่วโลก วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับจูออนผีสาวผมยาวสุดเฮี้ยนจากประเทศญี่ปุ่น ที่มาพร้อมกับเสียงครวญครางอันน่าสะพรึงกลัวต้นกำเนิดและคำสาปจูออนจูออน เป็นเรื่องราวของคำสาปแห่งความอาฆาตที่เกิดจากความโกรธแค้น อันแรงกล้าของวิญญาณที่ถูกฆาตกรรมอย่างโหดร้ายในบ้าน หลังหนึ่งเรื่องราวเริ่มต้นขึ้นหนอเมื่อคายาโกะหญิงสาวที่แอบหลงรักชายหนุ่มคนหนึ่ง ถูกสามีของเธอทาเคโอจับได้เขาเกิดความหึงหวงจนพลั้งมือทำร้าย และสังหารคายาโกะอย่างโหดร้าย พร้อมกับลูกชายโทชิโอที่ไร้เดียงสาแต่ความตาย ไม่ได้ทำให้ความแค้นของคายาโกะจบลงวิญญาณของเธอกลับกลายเป็นจูออนผีสาวผมยาวในชุดสีขาวใบหน้าซีดเผือดและตาเบิกกว้างพร้อมเสียงครวญคราง อือๆอันแสนหลอนที่ใครอ่าน ได้ยินเป็นต้องขนลุกคำสาปและความน่ากลัวของจูออนคำสาปจูออนจะเกิดขึ้นเมื่อใครก็ตามที่ย่างกรายเข้าไปในบ้าน หลังนั้นจะต้องพบกับชะตากรรมอันเลวร้ายวิญญาณของคายาโกะและโทชิโอะจะตามหลอกหลอน และพรากชีวิตของผู้ที่บุกรุกเข้ามา โดยไม่มีทางหนีพ้นไม่ว่าจะพยายามหนีไปที่ไหนคำสาปนี้จะตามติดตัวไปจนกว่าจะฆ่าชีวิตอยู่ได้สมใจเรื่องเล่าสุดสยองจากภาพยนตร์ เรื่องราวของจูออนถูกสร้างเป็นภาพยนตร์สยองขวัญชื่อดังของญี่ปุ่น ที่ทำให้คนทั่วโลกขนลุกไปตามๆกันฉากที่โด่งดังที่สุดคงหนีไม่พ้นฉากในห้องน้ำที่คายาโกะโผล่ขึ้นมาจากเงามืดพร้อมเสียงครวญคราง งอที่ก้องกังวานทำเอาผู้ชมสะดุ้งและฝันร้ายไปตามๆกัน จูออนเป็นเรื่องราวที่สะท้อนถึงความอาฆาตและความแค้นที่ไม่จางหายแม้หลังความตายคำสาปของเธอเตือน ให้เราตระหนักถึงผลของความโกรธแค้นที่สามารถกัดกินเราได้แม้ในโลกหน้าถ้าชอบเรื่องสยองขวัญแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆได้หลอนกันด้วยนะครับค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ